เอาเปิดภาพมาก็พาชมบรรยากาศทางลงเขา ชมธรรมชาติชมป่าไม้สวยงาม หินสวย ทางลงไปอ่างน้ำ ชมธรรมชาติสวยงาม ธรรมชาติสวยพี่น้อง โอ้หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ เอาบรรยากาศสวยงามไปฝากเพื่อนๆ ก็เปลี่ยนไงพี่น้องก็เปลี่ยนไงคน ต้นเปลี่ยนไง ป่าอนุรักษ์อ่างกุ้งหนองแหน ลงไปอ่างมันพาลงอ่าง โอ้สวยงามสวยงาม ทางลง มีหินพร้อม มีหินสวยงามธรรมชาติ ลมแรงด้วยหนาวหนาว อากาศหนาว ก้อนหินใหญ่ ก้อนหินใหญ่สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ทางลงไปอ่างเก็บน้ำ สวยงามธรรมชาติ ชมป่าไม้สวย ชมป่าไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาลงเขาพี่น้อง พาลงเขา ทางลงเขามีต้นเปียใหญ่ด้วย ต้นกระแบกภาษาไทยเขาเรียกต้นกระแบก อีสานเขาเรียก กกเปีย ต้นเปียใหญ่ต้นกระแบกใหญ่มาก หาต้นกระแบกให้ชม บรรยากาศ อ่างเก็บน้ำ อ่างกุกกุง สวยงามสวยงาม บรรยากาศสวยๆชมเห็นสวยด้วย ข้างอ่างเก็บน้ำอ่างกุกกุงโอ้ชมเห็นสวยงาม ชมเห็นสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่ งามก็คอมเมนต์มานะเห็นว่าก็ได้ พูดนะบรรยากาศสวยงามเพียง เห็นสวยข้างอ่างเก็บน้ำอ่างกุกกุง เพราะบรรยากาศสวย น้องปลาพร้อม น้องปลาบอกไงนี่แนกอะไร ชมน้องปลา เอามาถึงนี้ก็แชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุสาธุ เจริญพรเจอกันคลิปหน้า